วันนี้เราจะมาทำ ปูเบนโตะ ทอดกรอบนะคะ ทำครั้งแรก
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเราจะเอาปูเบนโตะที่เป็นแท่งๆอย่างนี้ มาฉีกให้เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ
ทำไมไม่ใส่ถุงมือครับเนี่ย
อันนี้ทำกินเองนะคะ ถ้าทำกินเองก็จะ ไม่ต้องพิถีพิถันมากมายค่ะ กินเองเค็มเองค่ะ ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ ไปเราจะใช้แป้ง โรยลงไป
ปริมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามร้อยกรัม
กาวเหรอ
สามร้อยกรัมมาแหละ
รู้เนี่ย
ก็กูดูแล้ว
มันกาวใช่ไหมที่เทกาวแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องผสมน้ำก่อนเหรอ
ไม่ต้อง พยายามให้ปูอัดนะคะ อยู่ในแป้ง เราจะแยกปูอัดออกจากแป้งนะคะ ตอนนี้เราก็แยกใกล้จะหมดแล้ว
ตั้งไฟเบานะครับ
ไฟกลาง เครื่องแกง นะคะ
พูดใหม่ พูดใหม่
เราจะเอาปูอัดลงกระทะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปูอัดทอดกรอบของเรานะคะ ชิมกัน อันนี้น้ำจิ้มไก่นะคะ อืม อร่อยมาก กรอบ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ